สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวสามัคคี เอ้ยลาวพัฒนาของเราวันนี้ก็แปดกับหนึ่ง หกกับเก้าเด้อ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หกแปดหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง สองหกแปด ห้าเก้าหนึ่งเนาะ วันนี้เราพัฒนากับเราเฉพาะกิจเด้อวันนี้ เพื่อนๆก็จับคู่เอานะ พัฒนาก็เฉพาะกิจเด้อวันนี้ ถ้ามันจะลงมันก็ลงมาแบบนี้เด้อนี่ ที่มันเหมือนกันนี่นะ ที่เราจับคู่ให้คือตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ หรือเพื่อนๆจะซื้อเอาแนวทางยาวอย่างนี้ก็ได้เด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ